ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ Drive a life By PK ของเรานะคะ ก็พาท่านผู้ชม มาชมวัดเก่าแก่ของเชียงใหม่กันนะคะ ก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่เป็น unseen อันใหม่ ของจังหวัดเชียงใหม่ก็ว่าได้เลยนะคะ ทั้งสถาปัตยกรรมและก็วัฒนธรรมที่สวยสดงดงามมาก วัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ ก็มีอายุยาวนานมากกว่า 700 ปีค่ะ แล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่ไม่ธรรมดามากๆเลยอะค่ะ ที่วัดแห่งนี้ก็ยังมีทั้งพระเณรแล้วก็แม่ชีจำพรรษาอยู่ด้วยนะคะ โดยมีหลวงพ่อจรัญ ทุกขยาโนนะคะ เป็นเจ้าอาวาส ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือความสวยงามของอาคารไม้ แล้วก็เจดีย์ที่บรรจุ พระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองอะค่ะ วัดแห่งนี้อยู่ในป่าลึกนะคะ ก็ปัจจุบันไฟฟ้าก็ยังไม่มีใช้นะคะ ก็ยังใช้โซลาร์เซลล์เป็นพลังงานไฟฟ้าอยู่อะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่วัดขุนอินทร์นะคะ ซึ่งอยู่ในอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นวัดไม้ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 700 ปีอะค่ะ ก็ บรรยากาศภายในวัดก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในนะคะ ว่าจะเป็นศิลปะที่สวยงามขนาดไหนตามมาเลยค่ะ ไปดูข้างในนะคะ ก็จะมีค่ะองค์พญานาคสองตนนะคะ อยู่ตรงปากทางขึ้นบันไดเลยนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนนี่เลยนะ พื้น เหมือนเป็นเกล็ดพญานาคเลยเนาะ ความเป็นมาของวัดแห่งนี้นะคะ ว่ากันว่า พุทธองค์เคยทรงเสด็จมายังบริเวณที่ตั้งของวัดหลวงขุนวินแห่งนี้อะค่ะเล่าว่ามีชาวลัวะอยู่สองคนคือขุนสาบแล้วก็ขุนสะเมิง ได้กราบทูล ขอพระเกศาธาตุพระพุทธองค์ เลยทรงประทานให้อะค่ะแล้วก็สร้างพระเจดีย์ครอบไว้บนยอดเตี้ยๆที่มีชื่อว่าพระธาตุม่อนเปี๊ยะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมศิลปะกันด้านในนะคะ ที่อยู่ด้านหลังเรานี้นะคะนี่ค่ะก็จะเป็นโบสถ์พระนอนนะคะ ลักษณะโบสถ์ก็จะเป็นโบสถ์ไม้เก่านะคะ ซึ่งประวัติเขาบอกว่าเนี่ย เป็นโบสถ์ไม้เก่าที่มีอายุมากกว่า 700 ปีอะค่ะ แล้วก็ จะอยู่ท่ามกลาง ป่า ที่แบบว่า เหมือนเป็นป่าดิบชื้นเลยอะค่ะ อากาศร่มรื่นมากเลยอะค่ะบรรยากาศ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบริเวณกัน ด้านในใกล้ๆกันเลยนะคะ นะคะ คือเป็นไม้แกะสลักทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือไม้จริงๆที่เขาทำกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ซึ่งข้างในเขาบอกว่าจะมีโบสถ์พระนอนนะคะ ที่นี่แปลกนะอาณาเขตจะเป็นอย่างนี้ เขาเรียกลูกนิมิตปะ เขตของโบสถ์รอบโบสถ์เลย วัดนี้เป็นวัดร้างอยู่นานนะคะ จนในปีพุทธศักราช 2497 ค่ะครูบาอุ่นเรือน วัดควรนิมิตของอำเภอสันป่าตองก็ได้มาบูรณะวัดนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ นอกจากนี้ยังมีตำนานเล่ากันว่า ในการข้างหน้าจะมีไม้ใหญ่ ยืนตายอยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งไม้ต้นนี้จะถูกนำมาเป็นพุทธบูชาต่อไป และก็ในปัจจุบันไม้ต้นนี้ก็มีขึ้นเหมือนคำที่ทำนายไว้ในอดีตจริงๆค่ะ
เป็นบริเวณรอบๆภายในบริเวณรอบโบสถ์นะคะนี่แหละค่ะก็จะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมโบสถ์ พระนอนนะคะ ซึ่งอยู่ภายในโบสถ์ด้านหลังเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในเลยค่ะ
ซึ่งสามารถ นำมาทำ เป็นพระ ได้3องค์นะคะในวัดแห่งนี้อะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในโบสถ์กันนะคะ ซึ่งภายในโบสถ์นี้ก็จะเป็นพระนอนนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในเลยค่ะ
มีพระพุทธรูปนอนยืนแล้วก็นั่งนะคะ ในวิหารแห่งนี้นะคะก็จะมีพระพุทธรูป ปางนอนนะคะซึ่งจะเป็น1ใน3ปางนะคะที่ได้นำต้นไม้ต้นจำปีป่านะคะ ก็มาแกะสลักไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ
ที่เราเห็นนี้ก็คือไม้แกะสลักทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย นี่เลยค่ะ วิจิตรมากเลย ไม้ต้นหนึ่งเลยต้นไม้ต้นหนึ่งเขาเหมือนแกะเลยเนี่ย ต้นหนึ่งเลยเนี่ย หลังเรานี้นะคะก็จะเป็นพระนอนนะซึ่งอยู่ภายในโบสถ์ ที่เป็นโบสถ์ไม้นะคะนี่เลยค่ะ พระที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็คือ ทำจากไม้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เห็นค่ะ และนี่คือเป็นพระนอนนะคะที่อยู่ภายในโบสถ์นะคะซึ่ง นี่แหละค่ะจะเป็นต้นไม้ทั้งต้นนะคะซึ่งเขาจะแกะสลักเนี่ยค่ะเป็นองค์พระเลยอะค่ะ นี่เลยค่ะ พระนอนนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปนะคะนี่นะคะเราก็จะเห็นความวิจิตรนะคะนี่แหละค่ะ การแกะสลัก ของไม้ทั้งหมดเลยนะคะภายในโบสถ์เนี่ยค่ะ ก็มีเทวดานะ สองฝั่ง ค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นพระยืนนะคะซึ่งฝั่งที่เราดูเมื่อกี้ก็จะเป็นพระนอนแล้วก็เดี๋ยวฝั่งต่อไปเดี๋ยวจะพาชมพระยืนกันนะคะตามมาเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู โบสถ์พระยืนกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะและนี่คือภายใน โบสถ์พระยืนนะคะ
จะมีแต่ว่าเป็นที่
ที่วัดขุนอินค่ะเอ้ยไม่ใช่วัดขุนวินค่ะ ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งจะเป็นโบสถ์ พระที่เราเห็นอยู่ด้าน หน้าเรานี้นะคะ นี่คือทำจากไม้ ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย น่าจะเป็นไม้ต้นเดียวมั้งเนาะ ดูแล้วเราก็มาแกะสลัก ขึ้นไปไม่ได้
แต่ด้วยความที่วัดหลวงขุนวินเป็นวัดที่อยู่ไกลจากชุมชนนะคะ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงก็จะมีแค่พลังงานจากแสงอาทิตย์เท่านั้น ไม่ได้มีถนนดีๆเข้าถึงตัววัดทำให้เข้าถึงได้ยากอะค่ะ เลยไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากเท่าไหร่นะคะแต่ภายในวัดก็จะมีสิ่งก่อสร้างสวยๆมากมาย ทั้ง อุโบสถพระยืน ปางจมกงแก้วอะค่ะ แล้วก็อุโบสถพระนอน ปางปรินิพพาน ที่เป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลักแล้วก็ บันไดพญานาคปูนปั้นปากทางเข้าวัดอะค่ะ
ก็นี่ค่ะเราก็มาถือโอกาสปิดทองลูกนิมิตกันเลยนะคะ ที่หน้าโบสถ์ ไม้เก่ากันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ และนี่คือเป็นบริเวณรอบๆภายในบริเวณรอบโบสถ์นะคะนี่แหละค่ะก็จะเป็นศิลปะ
ความสงบร่มรื่นของวัดแห่งนี้นะคะ ยังเหมาะเป็นที่ปฏิบัติธรรมอีกด้วยอะค่ะ
ค่ะและนี่คือภายในบริเวณวัดนะคะของวัดขุนวินนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ ปลูกต้นคริสต์มาสเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าใน บริเวณแห่งนี้นะคะก็จะเป็นป่าที่ร่มรื่นมากเลยอะค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะ มองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ต้นคริสต์มาสเลยค่ะเห็นไหมคะ มองไปทั้งสายนี้คือต้นคริสต์มาสทั้งหมดเลยอะค่ะ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่ภายในวัดขุนวินนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้น่าจะเป็นหอเขาเรียกหอหนังสือ หอหนังสือเนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้หอหนังสือข้างบนนั้นจะเป็นวิหาร เราเข้าไปชมวิหารกันด้านในนะคะภายในวัดขุนวินค่ะตามมาเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ในวัดแห่งนี้ก็ยังมีวิหารแล้วก็หอไตร ที่มีศิลปะที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
และนี่คือหอพระไตรนะคะ ภายในวัดขุนวินค่ะ หอพระไตร ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือน ใส่หมวก ไม่ผิด เหมือนแบบที่แบบเขาเรียกอะไรนะถวายเพลถวายอะไรเนี่ยเนาะศาลาการประเรียนนะเนาะ
ศาลา
ของแบบไม่สมัยก่อนอะ ที่เห็นด้านหลังเรานี้นะคะ ก็จะเป็น กุฏิเก่านะคะ
เขต
ทรงแบบโบ ของสมัยโบราณนะคะ นี่แหละค่ะก็จะเป็นทรงอย่างนี้ค่ะ นี่เลย ซึ่งจะอยู่ในเขตของวัดขุนวินนะคะ อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่เลยค่ะ ภายในวัดขุนวินนี้นะคะ ก็จะมีเจดีย์พระธาตุนะคะ นี่ค่ะ ภายในวัดค่ะ ค่ะนี่คือด้านหลังเรานี้ค่ะ ก็จะมีพระธาตุนะคะ ที่จะอยู่ภายในวัดขุนวินนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป สักการะกันด้านนี้นะคะ ค่ะและด้านหน้าของ หอไตรนะคะ ไม่กับวิหารนะคะที่วัดหลวงขุนวินนะคะก็จะมีเนี่ยค่ะพระมหาเถระอุปคุตนะคะ เนี่ยค่ะ มหาเถระอุปคุต ประดิษฐ์อยู่ตรงภายในศาลาเล็กๆนี้นะคะ วันนี้ เราก็พาท่านผู้ชมมาชมศิลปะอันสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ ของวัดขุนวินกันนะคะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะที่Drive a life by PK ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
พระนอนส่วนพระนอนพระยืนก็คือว่าไม้จำปีล้ม ชาวบ้านก็เลยมาถวาย จำปีป่าต้นใหญ่พอถวายปุ๊บก็เลยแกะพระได้สามองค์ มันท่อนใหญ่มากก็เลยว่าพระยืน พระนั่งพระนอน
แล้วพระนั่งตรงไหนคะ
พระนั่งจะอยู่หอฉันข้างล่างปางพวกจินราช
อ๋ออยู่ขวามือ
ใช่อยู่ข้างล่างนะ
แต่เรายังไม่ไปเห็นพันยุทธพระนั่งเลย
ยังเมื่อกี้เห็นแล้วหอมันอยู่หอข้างล่าง
ได้ลงไปได้ ก็ต้องหอฉันนั่นแหละอยู่ในหอฉัน
หอฉันแต่ไม่ได้เปิดใช่ไหมคะ
ก็เปิดขึ้นไปได้ ถ้าอยากเข้าไปดูก็เปิดได้ไม่ได้ล็อก
ไปดูจะได้สามอย่าง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอ่า
เดี๋ยวไปขอถวายท่าน
อ่า
<laughs>